สวัสดีค่ะ วันนี้ ขอเปลี่ยนมาเป็นถ่ายกล้องหลังก็แล้วกันนะคะ เพราะจะถ่ายการโชว์ได้
ระวังนะคะกำลังใจนะคะ
ดีนะคะ
แต่ละคนเดี๋ยวแรงจะกายนะคะไม่ไหวแม้ว่าเวทีจะโยกเยกบ้างนะคะก็ไม่ใช่สด
นี่นะคะ รู้เห็นไหม โอเคค่ะเดี๋ยวไปกันเลย
นะคะทีวีปเก่าของเราเนี่ยเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะเพิ่งจะไปที่ค่ายสวนน้ำนะคะหลังประชูที่สวนวอเตอร์พาร์คนะคะไปจากค่ายภาษาอังกฤษแล้วก็ไปทานอาหารนะคะวัฒนธรรมของชาวต่างชาติคือ European food นะคะ
มาเดี๋ยวเราถือให้กล้อง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถือเอง เราก็จะไป โอ้ยตรงนี้เย็นมาก ไปนะ คะ
ซึ่งเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะคะกับนักเรียนของเราค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไป เอ่อ อะไรอ่ะดูการโชว์กันนะคะ
หลังจากนี้คุณนะคะจะเป็นการแสดงของนักเรียนภาคปกติบ้างนะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะคะชื่อชุดการแสดงว่าออกกำลังกายว้าว
ค่ะเราการออกกำลังกาย
ค่ะก็มาดูการแสดงกันค่ะ
อ่าไพบันนะคะมา up and down กันเลยกับน้องปหนึ่งของเรา
ถ่ายวิดีโอ ต้องหน้าค่ะอันนี้คือ ผม นะคะ
ตัวแทนเป็นตัวแทนค่ะตั้งตั้งชุดกันค่ะ
ค่ะ ก็เราจะไป
นะ
นาวากาชาติ
กำลังกายค่ะโดยเฉพาะน้ำมากแล้วก็
ใช่ไหมคะ ไปไปนาวากาชาตินะคะ ไปไปไป ค่าเข้าราคาครั้งละยี่สิบบาท นะคะ เราจะต้องต่อคิวยาวมากเลย โอเค อ่ะ พอได้บัตรมาแล้ว ค่ะเดี๋ยวไปติดตามกันใน อี พี ที่ สี่นะคะ ใช่ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปดู อี พี ที่จะ